สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปาดใบมีดนะครับ แล้วก็ ตรงร่องเนี่ยครับ ร่อง รีกัสโซเนี่ยครับ ที่ หลายคนถามเข้ามาว่าปาดยังไงให้มันเนียนหรือว่าให้มันโค้งสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการปาดให้ดู ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมจะแนะนำ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่านะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมในการปาดหรือว่าใช้กับเครื่องมือนะหนึ่งคือ กันเสียงนะครับผมกันเสียงรบกวนหรือว่าเสียงของเครื่องนะครับ ที่มีเสียงดังเงี้ยทำให้หูเราเสียได้ ก็มีตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือ หน้ากากนะครับผมเป็นหน้ากาก หน้ากากกันเคมีนะครับ นี่ฮะ ตัวกรองอย่างดีนะครับ เพื่อกันฝุ่นเหล็กแล้วก็ฝุ่นจากด้ามวัสดุด้ามเป็น จี สิบ นะครับ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็ง เราสมควรต้องมี ตัวกรอง ปิด ระบบหายใจเราให้ดีนะครับผมนี่สิ่งที่ต้องมีนะฮะแล้วก็ เนี่ยครับผ้ากันเปื้อน หาง่ายๆนะครับกันเปื้อนกันสะเก็ดเหล็กกันฝุ่นเราต้องมี แล้วก็ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆนะครับผมผมแนะนำให้มีถุงมือถุงมือ safety เผื่อแบบมือเราจะไปโดนกระดาษทรายอะไรเงี้ยครับจะทำให้มือเราเป็นรอยได้ แล้วก็เป็นแผลได้เนี่ยครับอารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งผมชินแล้วนะครับผมผมขออนุญาตไม่ใช้ อันดับแรกเลยนะครับผมก่อนปาดเราก็ต้องมา แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งของคมมีดก่อนนะครับผมให้เป็นจุด center นะฮะ นี่เราก็ใช้ ปากกาเมจิกนะครับผม ปากกาเมจิก ปากกาเคมีนะครับหรือว่าหมึกอะไรก็แล้วแต่ที่มันติดทนทนหน่อย เราก็ขีดไป เพื่อที่จะทำการหา center ของมีดนะครับซึ่งเราจะมาทำคม นี่ครับ ใบมีดของผมเป็นขนาดสี่มิลนะครับผมหนาประมาณสี่มิลผมก็เลยใช้ดอก ดอกสว่านสี่มิลนะครับผมเพราะว่าจุดกึ่งกลางของดอกสว่านเนี่ย มันก็พอดีกับ จุด center ที่เราจะหานะครับผมแล้วก็วางที่แบนราบได้เลยแล้วก็ ใช้ ปลายของดอกสว่านเนี่ยครับวาด วาดเพื่อเป็น center ได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมีดที่ผมชุบแข็งแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ชุบแข็งแล้วก็เราส่งชุบอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เว้น เว้นส่วนคมไหมครับสักประมาณสองมิลหรือว่า หนึ่งจุดห้า มิลก็ได้นะครับผม เราอย่าปาดไปให้สุดเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราปาดไปสุด ตอนที่เราจะมาเก็บงานเงี้ย องศามันจะไม่ได้ครับแล้วก็ความตรงเงี้ยมันจะเพี้ยน นะครับผมแนะนำแบบนี้มากกว่า แต่การปาดหลังชุบข้อเสียอย่างหนึ่งคือเปลืองผ้าทรายแล้วก็ จะทำให้ปาดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะลื่นแต่กินเหล็กได้แป๊บเดียวแล้วก็มันจะลื่นครับ นี่ ส่วนที่ผมจะมาแนะนำวันนี้คือ ปาดยังไงให้ตรงนี้มันสวยเป็นส่วนโค้งแบบนี้เนี่ยครับให้มันเป็นลักษณะแบบประมาณนี้ ที่หลายๆคนถามเข้ามา เนี่ยครับ ผมก็ยังปาดไม่ชำนาญมากนะครับแต่ว่าผมก็ พอจะทำได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทุกคนให้ดู นี่นะครับผ้าผ้าทรายที่ผมจะใช้นะครับผม ในการเปิดผิวครั้งแรกนะครับผมจะใช้เป็น ผ้าทรายเซรามิกเบอร์สี่สิบนะครับผม นี่ มันจะหยาบแล้วก็มันจะกินเนื้อเหล็กได้ดีนะครับผมอันนี้เป็นเส้นที่ผมใช้แล้วนะครับมันยังเหลือกลมอยู่ผมก็เลยจะใช้มันหมดให้มันคุ้มนะครับนี่แล้วก็เซตเข้าเครื่องได้เลย เนี่ย ความถนัดของผมคือผมจะใช้เพลทนี้เป็นที่รองมือในการตั้งเวลาเจียเวลาปาดมีดนะครับ เพราะว่าผมถนัดแบบนี้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับว่า ว่าแต่ละคนจะถนัดแบบไหนเวลาเจียของผมคือลักษณะมันจะตั้งประมาณนี้ครับ แบบเนี้ย มันจะง่ายต่อการเจียสำหรับผมนะครับแต่ถ้า หลายคนที่เขา ไม่ชินหรือว่าไม่อะไรเงี้ยก็สามารถเอาออกแล้วก็ปาดอันนี้โดยตรงได้เลยโอเคครับผมมาเริ่มเจียกันเลยนะครับผมจะเริ่มจากด้านที่ ผมไม่ถนัดก่อนนะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายผมจะไม่ถนัดเพราะว่าผมเป็นคนถนัดขวาครับผมก็เริ่มจากการเจียฝั่งซ้ายให้มันสวยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาฝั่งขวาต่อนะครับเริ่มแรกผมจะ เซตผ้าทรายให้มันชนกับกับขอบเพจก่อนนะครับ ให้มันพอดีกับให้มันพอดีกับขอบเพจเนี่ยครับ ในการเจีย เราจะเจียแค่ส่วนตรงนี้ก่อน ส่วนเริ่มรีกัสโซ่เนี่ยครับ ยังไม่เจียเข้ามาตรงกลางนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเจียให้ดู มือต้องนิ่งๆนะครับมือนิ่งๆบีบลำตัว แล้วก็ตั้งองศามือตรงองศามือให้ตรงๆนะครับ นี่นะครับ แนวมันจะได้พอดีแล้วก็ตรงนะครับ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะครับผม เราจุ่มน้ำไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ ความความแข็งของมีดเสียด้วยความร้อนนะครับ นี่ครับเราก็จุ่มน้ำไปด้วยเพื่อที่จะให้ ให้ความความร้อนที่ใบมีดเนี่ยครับมันหายไป มันจะปาดยากหน่อยนะครับผมเพราะว่า เหล็กมันชุบแข็งนะมันลื่นสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ จริงๆของผมเวลาทำงานนะครับผมจะมีตัวนี้ช่วยด้วยตัวพ่นน้ำนะครับ ให้น้ำมันหล่ออยู่ตลอดเวลาเพื่อ เราจะได้เจียให้มันนานขึ้นแล้วก็ลายมันจะได้ตรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องยกออกยกเข้าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าการยกออกยกเข้าบ่อยๆเงี้ยบางทีองศาที่เราทำอะครับมันจะไม่ตรงกันเสมอไป ผมก็เลยใช้ตัวนี้ด้วยแต่วันนี้ทำแบบบ้านๆให้ทุกคนดูแบบแรกเริ่มนะครับแต่ถ้าใครถ้าใครมีเครื่องหรือว่ามีอะไรอยู่แล้วเงี้ยซื้อตัวพ่นน้ำมาใส่ดีกว่าครับผมเพื่อมีดเราจะได้แบบสมบูรณ์ที่สุด ความแข็งจะได้สมบูรณ์ที่สุด เนี่ยครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าเราปาดแบบนี้รอบเดียว ลากไปรอบเดียวมันก็ร้อนแล้วนะครับ ด้านที่เราไม่ถนัดนะครับผมไม่ต้องกลัวแรกๆนะครับจากการที่ผมทำมาอย่างเงี้ย หลังๆฝั่งซ้ายมันมักจะสวยกว่าฝั่งขวาเสมอนะครับผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไม อันนี้ผมจะปาดให้ดูฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าถ้าถ้าปาดสองฝั่งเลยอ่ะ มันจะกินเวลานานไป ผมแค่มาแนะนำทริคให้ทุกคนดูเฉย แต่ใครต้องรีบทำในของเดียวนะครับเพราะมันน่าจะ เนี่ยสังเกตรอยปาดนะครับผม เวลาปาดผมจะปาดไม่ให้ ไม่ให้ลึกเข้าไปในรีกัสโซ่ก่อนนะครับ ผมจะปาดแค่ตรงนี้ก่อน เสมอนะครับ ร่องตรงนี้ผมจะมาเก็บทีหลัง จะมาเก็บด้วยเบอร์เบอร์ละเอียดทีหลังนะครับ ไม่ต้องรีบปาดให้สุดนะ เนี่ยครับมีดทำไมถึงใช้เวลาทำนานนะครับ เพราะว่า กว่าจะได้แต่ละเล่มเนี่ยครับมันต้องใช้แบบ ความพิถีพิถันแล้วก็ ต้องใจเย็นนะครับ เพราะว่างานผมผมจะซีเรียสเรื่องแนวคมเนี่ยครับผมผมชอบให้มันแฟลตๆแล้วก็ตรงๆคมๆอย่างเงี้ย ผมจะชอบแบบนั้นมากกว่าการที่มันเป็นเส้นหยักๆเนี่ยมันดูเหมือนงานไม่ค่อยเสร็จนะครับ ผมก็เลยทำงานช้านิดนึง เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ผมปาดปาดเสร็จแล้วก็ มาเก็บตรงรีกาโซ่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกที โอเคนะครับผม <coughs> ตอนนี้ผมก็ได้ปาดเข้า center นะครับ เนี่ยครับ center ของ ของตัวที่เราเขียนไว้เมื่อตอนตอนสักครู่นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตรงนี้มันจะตรงเห็นไหมครับ มันจะไม่ได้โค้งสวยเหมือนกับในหลายๆคลิปที่ผมโชว์มีดไป เดี๋ยวเราจะมา จะมาปาดตรงรีกาโซ่เนี่ยครับ ให้มันสวยๆกัน เราจะเปลี่ยนกระดาษทรายนะครับ เป็นเบอร์ละเอียดขึ้นก็คือเบอร์แปดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบตามไปนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็ความใจเย็นนิดนึงนะครับ ผ้าทรายผมแนะนำเป็นผ้าทรายใหม่นะครับ มันถึงจะแฟลตและสวยนะครับ แต่ในการฝึกผมก็ จะใช้ผ้าทรายเก่านะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนี่อันนี้อันนี้เป็นผ้าทรายเบอร์แปดสิบนะครับ เรามาปาดตรงรีกาโซ่กัน ขณะปาดรีกาโซ่ผมจะเลื่อน จะเลื่อนขอบผ้าทรายเนี่ยครับ ให้มันเลยออกมาจาก plate ประมาณสักสองเซนนะครับ เนี่ยครับให้มันเกินออกมานิดนึงเพื่อที่จะ ให้ขอบผ้าทรายครับ มันหนุน มันหนุนแล้วก็ ไม่ให้กินลึกเหมือนกับไอ้ร่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนมา มาให้ผ้าทรายมันเกยตรงนี้นะครับ พอดีตัวเลื่อนเลื่อน roller เนี่ยมันจะพังแล้ว มันก็เลยเลื่อนยากนิดนึงนะ เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ ที่ผมตอนแรกลายปาดเราอยู่ตรงนี้ ลายปาดเราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ให้มันเกยขึ้นมาอย่างนี้แล้ว เพื่อที่จะให้มันโค้งสวยนะครับ นี่ครับ เราก็ค่อยๆค่อยๆดันเข้านะครับผมเดี๋ยวบาดเลย ค่อยๆดันเข้าไปที่รีกัสโซ่นะครับ แล้วก็ผ่อนนิดนึง ให้มันเป็น curve ที่สวยครับ ค่อยๆลากค่อยๆลากไปเบาๆ นี่ครับ มันก็จะได้โค้งตรงนี้ที่สวยงามครับผม มันจะโค้งสวยไม่เป็นหยักเวลาขัดหรือว่าเวลาแต่งมีดอะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยงามคงทนนะครับผม นี่นะครับผ้าทรายเกินที่ผมบอก ให้มันเกิน ปกติผ้าทรายเราจะตอนปัดรอบแรกใช่ไหมครับ มันจะอยู่เสมอกับ plate แต่ ตอนที่ผมเจียรีกัสโซ่ครับ ผมจะให้มันเลยผ้าทรายตรงนี้ขอบผ้าทรายตรงนี้ ให้มันเลยออกมานอก plate นิดนึง เพื่อที่จะให้ ไอ้ส่วนส่วนตรงรีกัสโซ่เนี่ยครับ หนุน ตรงนี้ครับ ให้มันเป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวโค้งอะครับ เนี่ย มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะทำให้รีกัสโซ่เราสวย แล้วก็ตรงนี้มันจะตื้น เวลาขัดเก็บงานมันจะขัดง่ายนะครับ มันจะไม่ลึก ดูดีนะครับ เนี่ย ถ้าเราอยากให้สวยกว่านี้ เราเก็บเบอร์ร้อยห้าสิบแล้วก็ผ้าสกอตไบรท์นะครับ แล้วก็ค่อยมาหน้าแฟลตอีกทีนึง หน้าแฟลตอย่างนี้อีกทีนึง มันจะทำให้เส้นตรงนี้คมชัดสวยนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยประมาณนี้สำหรับการปาดใบมีดนะครับ ต่อหนึ่งเล่ม อันนี้ผมปาดไปข้างเดียวนะครับ ข้างที่ไม่ถนัดนะ นี่ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการ ปาดใบมีดของผมนะครับนี่ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมผมแค่มาแนะนำวิธีการปาดรีกัสโซ่ที่เพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามานะครับเป็นวิธีคร่าวๆของผมเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะปาดให้มันสวยหรือว่าปาดให้มันได้แนว ที่มันตรงนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะครับผม เราไม่ได้ว่าดูคลิปแล้วก็สามารถออกไปปาดได้เลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ เราต้องผ่านการฝึกแล้วก็ทำทุกวันทุกวันจนชินนะครับจนมือเราองศามันชินเนี่ยครับ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ความแฟลตที่มันตรงนะครับผมในการปาดใบมีดแล้วก็ center ของมีดนะครับผมมันจะไม่ผิดเพี้ยนที่เรานับไปนะครับผมนี่ เวลาเราลงน้ำหนักนะครับผมผมแนะนำว่า น้ำหนักเราค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงค่อยๆปาดแล้วก็ปรับองศาทีละนิดทีละนิดนะครับผมอย่าเพิ่งไปแนบแล้วก็กดกดแรงๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีต่อความร้อนที่จะส่งมาหามีดนะครับมันก็ไม่ดีส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ใบมีดและด้ามมีดเนี่ยครับไม่ตรงนะครับ ผมก็แนะนำประมาณนี้ดีกว่าเพราะพวกผมเป็นคนที่ถ่ายทอดไม่ค่อยเก่งนักนะครับแต่ว่าพี่ๆขอมาผมก็อยากจะบอกอยากจะแนะนำนะครับเผื่อมาให้พี่ๆดู เป็นวิทยาวิทยาทานเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจจะ ลองทำเองหรือว่าลองฝึกการทำมีดดูนะครับว่ามันยากหรือมันมันสนุกยังไงก็ลองดูนะครับผมนี่ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Bgknives ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ผิดพลาดประการใดหรือพูดตรงไหนตกหล่นหรือว่า ดูมุมกล้องอาจจะไม่ดีผมก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ